ตอนแรกนึกว่าตัวเองเป็นคนตลกแต่พอซองกระจกอ้าวเป็นคนสวยวานนาาครสาริเธอจะตอแหลใส่ใครก็ได้นะแต่เธอจะมาตอแหลใส่คนที่ดูออกไม่ได้ <c oughs> คือแบบรับหลังนินทาต่อหน่ายิ้มให้ <c oughs> อืมอยังว่าแหละหนูสังคมนักการอย่าไปหารักใครเลย รักบางมง่วงดีกว่าอ้าผู้ใดรักบางม่วงกลัว Let's go Let's go <S let เข้าวัดก็หวังจะได้บุญนะฮะ uh huh. แต่ถ้าเข้าห้องคุณเนี่ยผมจะได้อะไรมาซะา น้องมีแฟนแล้วกะครับยังบุมีแต่เจ้าน้องยังบัตรซ้อเฮียซ้อแล้วมันบ่ได้เจ้าน้องเลือกกะบ่เลือกคนอย่างใดเจ้าก,ก็เอา่ะฮึ้มมันถูกสเปคเตะใครฮู้คนในสเปคของน้องน้องชอบคนอย่างใดครับคือของฮึ่บุคคลผู้นั้นได้รับการเลือกตั้งจากราษฎรหรือแบบว่าบนกระเป๋าเสื้อมีกาบนบ่ามีดาวเดินไลยย่ยกยกพวกวิทยุกระปืน่นยืนอยู่บนหอพักแต่อี้น้องก็หกักเลยเจ้าเพ่อ,อยางเพื่อจะเลือกตั้งจ้ะตัวจริงไม่ตรงปกเขาเรียกจกตา เดี๋จะให้จบหีมึง